จู่โจมวัดเจดีย์ไอ้ไข่ สังเกตง่ายครับ ก่อนจะถึงวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ตลอดระยะทาง ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตร จะเต็มไปด้วยอาคารร้านค้ามั่นคง ปูนปั้นไก่ชนทุกขนาดวางเรียงรายเต็มไปหมดครับ ที่อื่นนะครับ เศรษฐกิจซบเซา แต่ที่นี่ชาวบ้านค้าขายคึกคัก ไงล่ะ ไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะครับ ยังไม่ให้เข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่ง่ายๆเรานะครับ ต้องข้ามสะพานเตาหม้อไปก่อนนะครับ
นู่นนะครับที่มองเห็นนะครับลานโล่งทำอะไรไหมครับ ลานโล่งนี้นะครับสำหรับเป็นที่จอดรถนะครับ
โอ้ยนี่แค่พื้นที่จอดรถร่วมร้อยไร่แล้วล่ะครับ
ยังไม่พอนะครับยังมีการถมที่เพิ่มอีกครับตรงนู้นนะครับนู่นนะครับมีรางเหล็กนะครับเพื่อที่ฝนตกนะครับ น้ำจะไม่ได้ท่วมขังบริเวณที่จอดรถแม่เป็นการออกแบบได้อย่างดีเลยครับ
ถัดจากลานจอดรถเข้ามาก็เห็นคอนกรีตขนาดใหญ่ตั้งอยู่นั่นแหละนั่นแหละครับที่จุดประทัด
จุดประทัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะครับ
สูงประมาณห้าเมตรใหญ่ที่สุดนับแท่งคอนกรีตได้สิบแท่งครับเศษกระดาษสีแดงเถือกเต็มไปหมดพร้อมมีป้ายบอกสร้างอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับถัดจากที่จุดประทัดเป็นหมู่วิหารศาลาทรงธรรมขนาดใหญ่สองหลังเรียกว่าโครงการก่อสร้างหมู่วิหารกำลังก่อสร้างอยู่นะครับเป็นอาคารไม้ขนาดใหญ่มากครับส่วนตรงกลางระหว่างวิหารกำลังก่อสร้างพระพุทธรูปปูนปั้นชื่อว่าพระพุทธท่านเจ้าวัด
ขนาดหน้าตักกว้างสิบสี่เมตรสูงสิบหกเมตรครับซึ่งสมเด็จพระสังฆราชสกลหาสังฆปนายกนะครับได้มอบแผ่นทองด้วยครับ
ต้นแบบพระพุทธท่านเจ้าวัดประดิษฐานอยู่ภายในวัดนะครับลานด้านหน้าก็จัดตกแต่งภูมิทัศน์สวยงามมีอนุสาวรีย์หมูมียอดเจดีย์จำลองตั้งอยู่เป็นจุดขั้นก่อนจะเข้าถึงตัวพระอุโบสถที่มีเจ้าไข่ประดิษฐานอยู่ครับ เข้ามาภายในบริเวณวัดเจดีย์แล้วล่ะครับทางด้านขวามือของกระผมพระอุโบสถสีขาวนวลสองชั้นชั้นล่างเป็นที่ประดิษฐานไอ้ไข่ชั้นบนพระประธานครับ
ที่อื่นจะมีปูนปั้นแต่ที่นี่แม่พิเศษกว่าที่อื่นครับ เป็น นี่ครับเป็นพระแก้วนะครับ
ด้านหน้าพระอุโบสถมีลูกนิมิตและไก่ชนขนาดใหญ่สองตัวเป็นผู้ปูนปั้นนะครับยืนเด่นเป็นสง่าสัตว์ที่ไอ้ไข่โปรดมากที่สุดก็ผมตกใจครับเมื่อเห็นไก่แจ้เป็นๆพลัดหลงทางเข้ามาขากระเพลกกระเพลกต้องรีบนำออกไปก่อนที่จะเกิดอันตรายนะครับ มาถึงพระอุโบสถสองชั้นไอ้ไข่จะอยู่ชั้นล่างนะครับที่ปิดทองอยู่นี่คือรูปปั้นจำลองนะรูปปั้นจริงห้ามปิดส่วนนี่คือผู้ที่สร้างไอ้ไข่เป็นคนแรกครับ
มีเล่าขานกันว่านะครับนี่ครับเป็นผู้ที่ปั้น รูปเจ้าไข่เป็นคนแรกนะครับตำนานของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับมีอยู่สามตำนานด้วยกันครับตำนานแรกตั้งแต่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดไอ้ไข่เนี่ยนะครับ เป็นลูกศิษย์วัดนะครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับตำนานที่สองนะครับไอ้ไข่นะครับเป็นลูกศิษย์วัดครับไม่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดครับส่วนตำนานที่สามนะครับคือไอ้ไข่นะครับเป็นลูกหลานของคนบริเวณย่านนี้แหละครับสิ่งที่เหมือนกันทั้งสามตำนานก็คือไอ้ไข่นะครับชอบเลี้ยงไก่ดูแลไก่วัดและก็ได้เสียชีวิตลงในวัยเก้าขวบสิบขวบนั้นและหลังจากนั้นนะครับก็มีนิมิตพบเห็นว่าไอ้ไข่มาวิ่งเล่นบนศาลาวัดเพื่อนๆบ้านเรานะครับที่สิงคโปร์มาเลอินโดมาไหว้เจ้าไข่ก่อนด้วยซ้ำไปนะครับก่อนที่จะทำให้คนไทยตื่นตัวนะครับก็เลยมาขอบ้าง
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงขึ้นไปชั้นบนของพระอุโบสถนอกจากจะมีพระประธานและภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วกับผมสังเกตเห็นสิ่งนี้ครับ
จิตรกรรมฝาผนังส่วนหนึ่งก็ยังมีรูป เจ้าไข่ให้กราบไหว้นะครับ
เฮเฮฮาฮาปานนากระป๋าแหงมพลังศรัทธาของมหาชนมากมายเพียงใดสังเกตได้จากถนนทางเข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่บางส่วนพังแล้วครับ
ดูดิครับ แตกเป็นริ้วๆหมดเลยฮะ ตลอดเส้นทางเลยนะครับก่อนที่จะถึงวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ
อย่าลืมสมทบทุนซ่อมแซมถนนทางเข้าวัดเจดีย์ไอ้ไข่ด้วยนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนากระป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน